สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับสโคนนะคะสโคนสูตรนี้นะคะทำง่ายมากๆค่ะส่วนผสมไม่เยอะนะคะแล้วเปิ้ลก็ใช้เนยละลายในการทำด้วยนะคะเราจะแช่แครนเบอรี่นะคะในน้ำเดือดค่ะแช่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะจากนั้นนะคะเราจะสะเด็ดน้ำออกนะคะแล้วก็ซับให้แห้งนะคะก่อนนำมาใช้ค่ะในอ่างผสมนะคะแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งเค้กค่ะน้ำตาลทรายค่ะเกลือเล็กน้อยค่ะ ผงฟูค่ะ น้ำตาลทรายวานิลาค่ะ ใครใช้วานิลาที่เป็นน้ำนะคะให้ผสมวานิลาในส่วนของของเหลวนะคะจากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ในส่วนของไข่นะคะใช้ไข่เต็มฟองนะคะหนึ่งฟองแล้วก็ไข่เฉพาะไข่แดงนะคะหนึ่งฟองค่ะ จากนั้นนะคะผสมให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใส่ไข่นะคะที่เราผสมเอาไว้ลงไปนะคะ ตามด้วยนมค่ะ จากนั้นนะคะเนยละลายค่ะเนยละลายเราจะต้องมั่นใจนะคะว่าเนยหายร้อนก่อนนะคะค่อยนำมาใช้นะคะจากนั้นนะคะเราจะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะไม่ต้องเข้ากันดีมากนะคะแค่พอหมดผงแป้งนะคะแค่การผสม เบาๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะรวบให้เป็นก้อนค่ะ กดเบาๆนะคะให้เขาเป็นก้อนเราจะไม่กดแรงนะคะแค่รวบนะคะ ให้เขารวมกันเฉยๆปิดฝานะคะนำเข้าแช่เย็นในตู้เย็นนะคะช่องธรรมดานะคะสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ มาในส่วนของโดที่เราแช่เย็นเอาไว้นะคะ โรยแป้งนะคะบนพื้นที่ที่เราจะทำงานเล็กน้อยนะคะ รวบโดนะคะให้เป็นก้อนนะคะโรยแป้งบางๆค่ะเวลารีดเราจะรีดให้เขาบางลงนะคะประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะคะ ลูบแป้งที่ไม้ด้วยนะคะบางๆจะได้ไม่ติดเราจะกดให้เขาแผ่ออกนะคะเพื่อที่เดี๋ยวเราจะใส่แครนเบอรี่นะคะเนี่ยเขาจะมีติดแบบนี้นะคะเล็กน้อยไม่เป็นไรนะคะให้แผ่ออกแต่ว่าไม่ต้องกดแรงนะคะแค่พอเขาแผ่ นะคะ จากนั้นใส่แครนเบอรี่ค่ะที่เราซับน้ำแล้วนะคะ กระจายให้ทั่วๆนะคะ จากนั้นนะคะตัดค่ะ มาวางซ้อนกันนะคะ แล้วตัดอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้สองชั้น สองชั้นนะคะเป็นสี่ชั้น กรอบนะคะให้เขาเป็นทรง ใช้ไม้ค่อยๆกดนะคะให้เขาขยายออกไปนะคะ เราจะคว่ำนะคะ เราจะเอาด้านนี้เป็นด้านบนนะคะ เพื่อให้แครนเบอรี่เนี่ยเป็นไส้ด้านในนะคะ โรยแป้งบางๆนะคะ แล้วรีดค่ะ ใช้วิธีกดเบาๆนะคะ ให้แป้งแผ่ออกไปนะคะ แทนการรีดนะคะ โรยแป้งบางๆค่ะ จะตัดเป็นสี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะวางซ้อนกันนะคะ เอาด้านที่ไม่มีแครนเบอรี่นะคะ ไว้ด้านบนเสมอนะคะ เราจะใช้เป็นหน้าด้านบนนะคะ นี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะรีดให้เขาหนาประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ หรือประมาณสองเซนครึ่งนะคะ ค่อยๆกดให้เขาแผ่ออกไปนะคะ กดจากตรงกลางนะคะ ไปด้านข้าง กดจากตรงกลางขึ้นบน กดจากตรงกลางลงล่างแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้ที่ตัดนะคะ ขนาดห้าเซนติเมตรนะคะ จะเป็นแบบขอบเรียบหรือขอบหยักก็ได้นะคะ จุ่มแป้งทุกครั้งนะคะ ก่อนตัดนะคะ กดลงไปทีเดียวให้ขาดเลยนะคะ แล้วยกขึ้นมาค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะนำไปวางเรียงบนถาดอบค่ะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เขาจะมีแป้งส่วนที่เป็นที่เหลือๆนะคะ เราจับเขามารวมกันค่ะ บีบให้เขาติดกันนะคะ แบบนี้ หน้าเขาจะแตกบ้างไม่เป็นไรนะ ไม่มีปัญหา จากนั้นนะคะเพิ่งจะตัดนะคะ ตัดเหมือนเดิมนะคะ ครั้งเดียวกดให้ขาดนะคะ ก็จะตัดเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าตัดวงกลมเดี๋ยวเขาจะเหลือเศษ จะได้ไม่เหลือเศษนะคะ จากนั้นเราก็นำไปวางเรียงบนถาดอบเหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลก็ตัดสโคนเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเรานำเข้าแช่เย็นนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างที่เราแช่เย็นนะคะ เราก็เตรียมวอร์มเตาอบเอาไว้เลยนะคะ ก่อนนำเข้าอบนะคะ เราจะทาหน้าด้านบนนะคะ ด้วยไข่แดงหนึ่งฟองนะคะ ใช้แต่ไข่แดงนะคะ ไม่มีไข่ขาวนะ เมื่อเราทาไข่เสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ สามารถสนับสนุนการทำวิดีโอของเราได้นะคะ ด้วยการกดปุ่ม YouTube Super Thanks นะคะ หรือกดส่งดาวใน Facebook ค่ะ ขอบคุณค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยน่าทานมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ